ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
เรื่องค่าตัวค่ะคู่กันแพ็กเกจขนาดนี้งานใหญ่โตขนาดนี้
โอ้ เท่าเดิมครับ
เท่าเดิมเท่าเดิมค่ะ
เท่าเดิมเท่าเดิมครับ
คุณจะออกนี่ปะคะ
ไม่ครับเท่าเดิมเท่าเดิม
เท่าเดิมนานๆทีออกค่ะ
เออ
มีคุยกันไหมคะก่อนออกงานคู่ยังไง
ก็รู้ค่ะว่ามีงานคู่กันค่ะ
ใช่
เวลาออกงานคู่กันเขินอยู่ไหมคะตอนนี้
ไม่เขินแล้ว <laughs> ไม่เขินแล้วครับเออสนุกดีสนุก
ไม่อะ สนุกดีค่ะ
อย่างปกติเรทคู่นี่มันมีแบบเยอะขึ้นกว่าคนเดียวไหมครับ
ก็นานๆ
ไม่ครับคือเท่าเดิมครับ เท่าเดิมคือรับใครรับมันเนาะ ครับผมตามนั้น
ต่างคนต่างรับหรือว่าเข้ากระเป๋าใครคะ
ต่างคนต่างรับครับ
ต่างคนต่างแล้ว
เอาคือแบบแพ็กเกจคู่แล้วแบบว่าจะสูงอัพขึ้นไปนิดนึง
ไม่ครับจ้างได้ครับ
นี่
นะไหวอยู่ไหวอยู่นะ
อ่ะพี่คิมขาล่าสุดอ่ะ
ฮะ
พี่หมากพี่คิมตอบไปแล้วเรื่องข้อความในอินสตาแกรม
เอองอนอะไรอ่ะ
เออ
ไม่มีอะไร ก็คือก็น้องก็ตอบไปว่าก็เป็นอารมณ์ของน้องครับผมใช่ไหมผมก็ไม่ได้
ไม่ถึงไอจีไหนอะคะ
อ่ะอัน story ที่เราลง
อ๋อ story
เออ ไม่รู้เรื่องนะ <laughs> ไม่รู้
ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะไม่ได้ทะเลาะกันยังแบบไม่ถาม
ตอนนั้นเราทำอะไรให้เขางอนบ้างพี่หมาก
ไม่ครับไม่ ได้รู้สึกแปลกใจแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเขาเป็นอารมณ์ของผู้หญิงครับผม
พอมันมีคำว่าแบบ alone alone แบบหลายคนก็ยังไงทะเลาะกันหรือยังไง
เดียว ไม่ก็อย่างที่บอกแล้วค่ะว่าคือบางทีบางอารมณ์มันก็คือเราก็ต้องอยู่กับตัวเองค่ะ
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับพี่หมากไม่ได้งอนอะไร
ไม่เกี่ยวไม่ได้ทะเลาะกับใครเลยค่ะ
จริงหมากงงบ้างที่แบบหลายๆรูปที่แบบโพสต์ลงแล้วแบบมาตีความว่า
งงเหมือนกันครับตอนแรกก็ยังไม่เห็นเนี่ยก็มาเห็นคนแท็กเข้ามาอ้าวเฮ้ยอะไรอีกอะไรอีกเนี่ยเนี่ย
เอ้ย
ไม่ใช่หมายถึงคนพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยไง
อะไร
ไม่ได้อย่างนั้นครับผม
ค่ะ
เข้าใจผู้หญิงก็ต้องเป็นอย่างนี้บ้าง
จริงต้องสกรีนนะว่าจะลงรูปเองเราสองคนเอง
จริงๆคือคิมก็ค่อนข้างที่จะสกรีนแล้วนะคือว่าอันเนี้ยมันก็ไม่ได้ไปทางทิศทางที่มันแย่หรือว่าเรากระทบกระเทือนใครอะไรอย่างเงี้ยคิมก็พูดถึงตัวเองค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นข่าวเร็วขนาดนั้นด้วย โอ้เร็วมากขนาดลง story นะ
พอโพสต์แบบนี้เหมือนเป็นกระแสต่อไปมันจะแบบระวังมากขึ้นหรือมันคิดเยอะขึ้นไหมครับว่าแบบเดี๋ยวคนจะเป็นนั่นนี่อะไร
แล้วแต่อารมณ์อีกครับ
จริงๆพอเกิดเรื่องหมากมีมาถามคิมไหมครับ
ไม่ได้ถามนะเพราะว่าเราสองคนเราก็รู้กันอยู่ดีว่ามันไม่มีอะไรเราก็เข้าใจกันแล้วก็ไม่ได้ถามอะไรเกี่ยวกับข้อความหรืออะไรครับ
ยืนยันสักหน่อยว่ารักกันดีอยู่ตอนนี้
เหมือนเดิมฮะ
มันคืออะไรคะ
คือยังไม่หลุดเนา
เดิมฮะเหมือนเดิมเหมือนเดิมฮะ
สงกรานต์ปีนี้มี plan พาไปที่บ้านอีกไหมครับหมาก
ก็มีเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆถ้ามีโอกาสแล้ว
จริงๆมีชวนไปหรือยังว่าพาไปบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีชวนบ่อยแต่ว่าจังหวะเนี่ยบางทีงานมันสวนกันครับผมก็อาจจะเห็นว่าผมกลับบ้านคนเดียวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้ได้ไปด้วยกันไหมครับคิมได้ไปขึ้นเหนือไหมปีนี้
ปีนี้เหรอวางแผนยัง
ไม่ได้วางแผน
<laughs> ยังไม่ได้วางแผนเลยครับอ่าฮะ
อ่ะพี่หมากค่ะเสื้อที่คิมให้ใส่แล้วเป็นไงบ้างอบอุ่นไหมคะ
ใส่แล้ว <laughs> อบอุ่นไหม
อุ่นไหมคะ
ดีครับชอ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 บสวย
อากาศ9 องศา
ยังไงคอนเซปต์ตัวเดียวในโลกครับ
สวย ตัวเดียวในโลก ก็เป็นความตั้งใจของเขาที่เขาทำมาเซอร์ไพรส์แล้วก็เซอร์ไพรส์จริงๆไม่คิดว่าเขาจะเอาข้อความนี้มาปักลงจริงๆด้วยก็
ข้อความดูสร้างสรรค์
ฮะ
ข้อความดูสร้างสรรค์
ครับผมก็นั่นแหละตามความหมาย
ก๊อปชาวบ้านนะคะก๊อปชาวบ้านมา
ใส่ทุกวันซักยังคะ
ยังไม่ได้ซักเลยฮะยังกางอยู่บ้านอยู่
ไปหยิบมาใส่บ่อยๆไหมคะ
ก็เดี๋ยวรอไปเที่ยวแล้วเดี๋ยวรอดูแล้วกันครับผมก็อาจจะเห็นอยู่เรื่อยๆ ถ้าลืมเอาไปนี่คงตายเหมือนกัน
ตอนนี้กลายเป็นเสื้อตัวโปรดที่สุดในตู้แล้วไหม
ใช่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 
ตอบแบบไม่ใช่ได้ด้วยเหรอ <laughs> อยู่ตรงเนี้ย
เออ อาคิมรู้สึกยังไงบ้างแบบเราซื้อให้เขาทำให้เขาแล้วเขาแบบชอบขนาดนี้
พูดมาขนาดนี้
ก็ดีใจค่ะดีใจแล้วก็กลัวเหมือนกันว่าจะชอบไหมเพราะว่าจริงๆรูปเนี่ยที่เราเห็นที่เขาไปกดไลค์เนี่ยมันเป็นเสื้อยืดอะค่ะแต่เรารู้สึกว่าเขามีเสื้อรุ่นนี้แล้วก็เลยแบบให้เป็นแพ็กเกจ
อ่า
อ่ะมาคะถามถึงงานที่จีนแล้วกันเห็นบอกว่าติดต่อเข้ามาแต่บอกว่าเราติดงาน
อ๋อใช่ครับเสียดายมากๆเลยเพราะว่าที่จีนเนี่ยเรื่องคลื่นชีวิตคือกระแสค่อนข้างดีแล้วเขาก็อยากจะให้เราไปเล่นกับ ทางค่ายของจีนครับผมแล้วก็ด้วย ทางติดทางละครของไทยติดคิวงานอะไรอย่างเงี้ยก็น่าเสียดายที่ไม่ได้มีโอกาสไปเล่นที่นู่น
อันนี้เป็นหนังหรือละครค่ะ
ก็จริงๆเป็นละคร ฮะก็คือคลื่นชีวิตเลยแหละ ก็ให้อยากให้เราไปเล่นใช่ใช่
เขาได้บอกมาประกบกับใครไปประกบกับ
ประกบกับใครก็ ไม่ได้บอกฮะไม่ได้บอกแต่น่าเสียดายมากๆครับก็เช็คคิวกันมาแล้ว
นี่คือแบบ cancel เลยหรือว่าแบบเขารอรอรออยู่
ผมไม่ทราบไม่แน่ใจเหมือนครับแต่ว่าคิวที่ให้มาก็คือมันไม่ตรงกัน
อันนี้เราซื้อลิขสิทธิ์ไปเรียบร้อยทุกอย่าง
อันนี้เรื่องนี้ไม่ทราบฮะไม่ทราบ
เดี๋ยวขออีกสักสองคำถามนะคะ
อ๋อได้
จริง
สัญญาช่องใช่ไหมคะไม่เกี่ยวกับเรื่องสัญญา
สัญญาช่องจริงๆเราก็ เราเน้นที่สัญญาช่อง3อยู่แล้วครับผมส่วนเรื่องถ้าสมมุติว่าเราจะไปทำอะไรข้างนอกครับผมเราก็ต้องขออนุญาตช่องก่อนอยู่แล้วฮะ ผู้ใหญ่ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ ทางผู้จัดการก็ได้คุยคงได้คุยแล้วแหละ ฮะ
ๆจริงๆมีงานที่จีนติดต่อมาเยอะไหมครับ
ก็ <laughs> ก็น่าจะมีแหละ มีทั้งหนังแล้วก็มีทั้งละครแต่ว่าเรื่องหนังเนี่ยก็ทางผู้จัดการก็คุยไปแล้วครับก็รอสรุปแล้วกัน
ส่วนตัวอยากไป
อยากไปไหมโหก็ถ้ามีโอกาสที่ดีแบบนี้ก็น่าไปครับ
ปีนี้จะมีโอกาสได้ไปรับงานที่จีนไหมครับปีนี้
ไม่ทราบครับไม่ทราบจริงๆไม่ชัวร์ meeting เหรอ เอาไว้รอสักพักก่อนดีกว่ารอให้ชาวจีนเขาพูดถึงก่อนเนาะครับผมก็เอาในนี้ให้รอดก่อนแล้วกัน <laughs> ฮะ
มาค่ะขอคิมถามหน่อยเห็นว่ามี
แต่
อ๋อซีรีส์นั้นจริงๆค่ะคือไม่มีการตกลงมาค่ะก็คงไม่ได้ไม่ใช่คิมแน่นอน
ซีรีส์ที่ว่าเป็นซีรีส์ที่มันจะใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ไม่ใช่ของหนู
ไม่ใช่ไม่ได้เล่นค่ะ
ขอคำถามสุดท้ายเลยค่ะ ถ่ายแบบคู่บอกว่าจะถ่าย
ครับผมได้เห็นเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ค่ะ
เร็วๆนี้ครับก็ จะเดินทางไปฟิตหุ่น
ฟิตหุ่น ฟิตหุ่นก่อน ตอนนี้ฟิตไม่ถึงไหนเลย
ใครคนเดียวดิ
แหม
ได้คุยยังว่าคอนเซ็ปต์ขนาดไหนจริงๆแล้วคอนเซ็ปต์
จริงๆก็ไม่อะไรครับเป็นถ่ายแบบคู่นะ
ถ่ายแบบปกติแต่ว่า
ซึ่ง
นานๆทีเราจะรับก็เลยอันนี้คือมีแบบไปทะเลด้วยก็เลยอาจจะมีแบบโชว์นิดๆหน่อยๆตอนรับ
ใช่
summer ค่ะก็เลยต้อง
มันจะเป็น
ใกล้จะบินไปใกล้จะไปถ่าย
เออ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ถ่ายที่ไหน
ไปไหน
จะให้เราดูแล้วกันค่ะ
<laughs> รอดูแล้วกัน
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ